สวัสดีครับผมสกายนะ <laughs> บอกเลยครับคลิปนี้นี่ห้ามพลาดในการวาดโดยเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าผมจะมาวาดตัวละครชื่อดังบาคอนหรือเบคอนเนี่ยแหละอะไรสักอย่าง จากเกมอภิมหาอมตะนิรันดร์การ Roblox นั่นเองครับ เรามาวาดโดยการวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นโครงหน้าก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการวาดทรงผมนะครับ แบบโค้งๆเหมือนสายรุ้งนะมีขีดๆเป็น detail โค้งๆทยอยไล่ๆกันมาอย่างนี้เลยนี่ทรงผมของเจ้าตัวบาคอนก็จะแบบแบบหล่อๆเท่ๆเป็นแบบแสกข้าง แล้วก็มีปลายผมเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะหนานิดนึง อ่ายังหล่ออ่ะ นี่ ตามมาด้วยตรงนี้เลยนะ ปึ๊บเป็นทรงผมด้านข้าง นี่แล้วก็ริ้วๆหน่อยครับเติมปลอย อย่างเท่ นี่ เกม Roblox นี่ก็จะเป็นเกมที่หูยเราทำอะไรได้หลากหลายอย่างในเกมนะ มันเลยทำให้เหมือนมีคอนเทนต์อะไรมากมายก่ายกอง เล่นแบบไม่มีรู้จักบกจักเบื่อเลยนะ เดี๋ยวเติมตาแล้วก็ปากยิ้มยิ้มไปนี่ <laughs> แล้วก็มาวาด anatomy อนาถากันครับ anatomy อนาถาของเจ้าตัว Roblox นี่ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อย อย่างนี้เลย ปุ๊บเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ บิดเป็นเอวนิดนึงอย่างนี้ อ่า มันจะรูปเหมือนเสื้อ แล้วก็ปกคอเสื้ออย่างนี้กลมๆ โค้งๆ แล้วก็มีลายตรงกลางขีดลงมายาวๆ นี่แค่นี้เราก็ได้รูปเสื้อแล้ว จากนั้นเราก็มาวาดแขน แขนก็แท่งยาวสี่เหลี่ยมยาวๆผืนผ้า แล้วตรงนี้เป็นขีดขอบของเสื้อ แล้วก็มีกลมๆไปก่อน อ่า เราจะมาวาดเป็นมือ มือก็จะคล้ายๆเป็นตะขอเลยนะ นี่แบบนี้เลย อ่าลากมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะ แล้วก็เป็นขอบเสื้อ เป็นขอบแขนเสื้อ แล้วก็วาดเป็นกลมๆเป็นมือ เสร็จแล้วก็เติมตรงนี้เข้าไปเป็นสี่เหลี่ยมนิดนึง มันก็จะดูเหมือนเป็นมือตะขอ อารมณ์คล้ายๆแบบพวกเลโก้อ่ะ อ่า เป็นไงอย่างเท่ จากนั้นเราก็เติมขาสี่เหลี่ยมลงไปยาวๆ นี่เอาติดกันเลยนะ แหลมๆยาวๆ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เติมรองเท้าให้มันหน่อย นี่ นี่รองเท้า นี่มีขีดเป็นถุงเท้า นี่แค่นี้เราก็ได้เจ้าตัวบาคอนแบบเท่ๆมาตัวหนึ่งแล้วนะ นี่อย่างเท่ยืนกับไอ้มดแดงเซตกับ วันพันแมนไซตามะนะอย่างเฟี้ยวทรงผม Bacon Roblox หล่อง่ายๆด้วย brown สระผมให้นุ่มสลวยด้วย vermilion รู้สึกเปรี้ยวจี๊ดหนังหัวจะไร้เห็บเหาละเลง light blue ให้แสบตาอย่างอลังการเวอร์วัง เว้นไฮไลท์ขาวให้เนียน อย่าให้ใครจับได้ว่าเราประหยัดสี แล้วระบาย Van Dyke Brown อย่าให้ไปเลอะแสงขาว เดี๋ยวมันจะเปลืองสีได้ กระจายสี mortar ให้ทั่ว อย่าให้มันรวยกระจุก มันจะเปลืองสีเอา นอกนั้นสีขาวเลยประหยัดดี